สวัสดีครับผม พี่ๆทุกท่านครับ แล้วก็ FC ที่น่ารักทุกท่านครับผม วันนี้ก็ มา พูดถึงเรื่อง ครีมลุงดีกว่า ผมเป็นคนใช้เองนะครับผม จะมีเจลทำความสะอาดก่อนหลอดเล็กๆอันหนึ่ง ผมเอาไปแต้มนิดเดียวหนึ่งครับผมแต้มแล้วก็ไปล้าง ทำความสะอาดใบหน้านุ่มดีนะครับ แล้วก็ครีมนั้นก็นุ่ม เป็นเจลล้างหน้าผมเอาไปล้างดู ล้างเสร็จ มาจับใบหน้าก็นุ่ม เมื่อผมก็ทาครีม แล้วก็นุ่ม เดี๋ยวผม จะ เปิดเผยให้ดู ว่าผมใช้แล้วมันเป็นผล มันเป็น ยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดู ใช้จริง เดี๋ยวผมทดลองใช้ก่อนครับ แล้วก็ไม่มีอะไรจะพูดครับวันนี้ ประเด็น ของคดีของลุงก็ให้พวกพี่ๆ เขา จัด ผมก็มีความรู้ด้านกฎหมายผมก็ จะเป็นแนวทางให้ รักกัน ผมเป็นคนชอบแบบอยากให้คนรักกัน คนที่เคยช่วยลุงทุกคน ถ้าใคร ที่เข้ามาช่วยลุงนั้น ผมเป็นคน อยาก ไม่ให้ด่ากันนะครับ <coughs> ไม่อยากให้ชอบให้ด่ากัน ว่าให้กัน แต่ผมก็ไม่รู้ เบื้องลึก ของแต่ละคนนะครับผมจิตใจแต่ละคนก็คิดยังไงแต่ก่อนเขาก็มา ช่วยลุง เสร็จ ยังไม่ทันไรก็ กลับไปด่าลุงก็แล้วแต่พี่เขา แล้วแต่ความคิด บางคนเขาก็ชอบดูแบบด่าแบบ แต่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่ง ด่ากันไปด่ากันมาแล้ว ทำไมถึงฟ้องกันด้วยครับ ผมถามหน่อย พวกคุณตั้งคอนเทนต์ขึ้นมาด่า ด่าเสร็จ คุณมาด่าเขา เขาด่าตอบ แล้วก็ฟ้องกัน ไหนบอกว่าเป็นคอนเทนต์ ไม่รู้จักกันมาด่ากัน แล้วเราจะไปเกลียดกันทำไมครับ เมื่อเป็นคอนเทนต์ คอนเทนต์ก็อย่าโกรธสิครับ FC ทุกคนที่เข้าไปติดตามช่อง ของคุณนั้น เขาก็รักในตัวที่เป็นตัวคุณ FC ที่ติดตามคุณโดนด่า เขาก็ต้องมีความรู้สึก ร่วมกับการกระทำคอนเทนต์นั้นด้วย คุณต้องให้เครดิต FC แต่ละช่องเขาก็ต้องรักในตัวเจ้าของช่อง แต่ถ้าเป็น FC ลุงนั้น ผมเป็น FC ลุงผมไม่เคยที่จะไปอยู่ข้าง แต่ถ้าคนที่มาด่าลุงแล้วก็มาใส่ร้ายลุงนั้น ผมไม่ไปร่วมอยู่ในบ้านหลังเดียวกันกับเขาด้วยหรอก เพราะว่าผมติดตามลุงมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่วันแรกที่พี่หมอปลา พี่น้ำฟ้า พี่หมอปลาเข้ามา แต่ก่อนผมก็ดูทีวีครับผม ช่องข่าว ไม่ได้มีช่อง YouTube แบบนี้ ที่แรกผมเข้ามา ผมก็เห็นพี่หมอปลา ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับผม แต่ก่อนผมก็เคยกดเป็น FC พี่หมอปลา ที่เข้ามาช่วยลุง จะเอาโฉนดมาประกันลุงถ้าลุงโดนหมายแต่ก่อนผมได้ใจผม แต่ก่อนผมก็รัก ติดตาม ผมก็ไม่เคย แต่ผมก็เลิกติดตามเพราะว่าพี่ หมอปลา แก เลิกช่วยลุง แต่ก่อนผม ก็ว่าพี่ หมอปลา กับลุงแกล้งโกรธกันนะครับ เพราะว่าเห็น พี่หมอปลาแกเดินทางมาบ่อยไงแต่ก่อน เดินทางบ่อยมันก็มีค่าใช้จ่ายแล้วก็อันตรายด้วย ค่าใช้จ่ายคง ไม่ใช่ปัญหาสำหรับ พี่เขา ผมนึกว่าลุง ไม่อยากให้พี่ หมอปลาเดินทางมา เพราะว่ามันไกล ก็นึกว่าเป็นคอนเทนต์ แกล้งเกลียดกันทะเลาะกันอย่างนั้น ความรู้สึก ของผมตั้งแต่ตอนนั้นนะ ต่อมาแล้วก็ แต่ผมก็ เป็น FC ลุงมาผมก็ไม่เห็นว่าลุงจะ ไปว่า ไป ด่า คนที่มีพระคุณต่อลุงกับป้านะ แต่อันนี้ ที่ผม ติดตามลุงมาตั้งแต่แรก ไม่เห็นพี่ ลุงเขา เอ่ยถึง ด้านสิ่งที่ไม่ดี กับคนที่มีพระคุณ มีแต่คนที่มาช่วยลุงนั่นแหละ ที่คอยมาว่าลุงอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าผมเป็น ลุงผมก็คงทำใจลำบากนะครับว่าจะเอาใจใคร มันคงยาก ถ้าฝั่งแม่ น้องของชมพู่ นั้นผมก็ไม่ได้ไปรังเกียจไม่รังงอนแกนะครับ เรื่องคดีก็ปล่อยให้ตามคดีผมก็สงสารน้อง สงสารแม่ น้องอยู่ แต่ไม่รู้ทำไมนะ อยู่ด้วยกันดีๆก็ยังมา ทีแรกก็ยังบอกเลยว่าจะเป็น พยานให้ลุง ถ้า ลุงมีหมายมา แต่ผมไม่พูด ก็คน รักกันดีๆ แต่ทำไมมาเกลียดกันก็ไม่รู้นะครับ แต่ก่อนผมให้ใจตั้งแต่ก่อนผมไม่เคย ดูข่าวผมก็ไม่ได้ว่าคนในครอบครัวทำนะครับ ตอนที่น้องหายไปใหม่ๆ เพราะว่า ลุง ก็ช่วยทำทุกอย่างช่วยตามหาช่วย ไปทำธุระไปเป็นธุระปะปังให้จนเสร็จ พอกลับมา โดน เป็นผู้ต้อง สงสัย โดนกล่าวหาว่าต้อง โดนกล่าวหาว่าสงสัยอีก ตอนนั้นผมเป็นลุงเห็นลุง อึดอัดแน่นใจ พูดอะไรไม่ออกผมก็ร้องตามลุง คำแรกที่ผม อยากเป็น FC ลุง ก็คำว่า รัก น้องมากเกินไปนี่แหละครับ ดูเขาสิดูเราสิ ทำไมคน ที่ยื่น คำว่าสงสัย ที่ถูกกล่าวหาตั้งแต่ที่แรกว่า ผู้ต้องสงสัยนั้น เขาจะ ไป ทำธุระให้คุณ จะไปตามผบ.ทบ.มาทำ เรื่องคดีให้คุณ คุณลองคิดดูให้ดีครับ ผมก็ไม่ได้ไปว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานเต็มที่ของเขา แต่ผมก็ขอให้ดูแรงจูงใจที่ลุงพลจะทำน้อง คนร้ายอะไรจะขึ้นไปออกสื่อแล้วก็จะไปให้ท่านผบ.ตร. มาทำคดีให้ ผมก็ฝากไว้ก็แค่คิด แต่ผมก็ไม่ใช่เจ้าหน้าที่แล้วก็ไม่ใช่นักกฎหมาย ผมก็พูดไปตามเนื้อตามข่าวที่ได้มา ทุกคนน่าจะได้ดูได้ชมในข่าวมาตั้งแต่แรก แต่ถ้าข่าวนั้นมันเป็นข่าวไม่จริงก็ไม่ใช่ความผิดของ FC ไม่ใช่ความผิดของผม ก็เป็นความผิดของข่าวแต่ละช่องที่ออกมานั้น เป็นจริงหรือเท็จก็อยู่กับข่าวที่นำเสนอออกมาจากสื่อนั่นแหละครับ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ